ในชีวิตของทุกคนล้วนต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบากที่เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงมันอย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะรับมือกับมันอย่างไร และยิ่งในช่วงเวลาที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะมืดมนและลำบากมากขึ้น หากเราสามารถยิ้มได้ในขณะที่ชีวิตกำลังทดสอบเรา นั่นคือการแสดงถึงจิตใจที่มั่นคงและสงบเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ยิ้มแม้ในยามลำบาก พระพุทธเจ้าผู้ทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนาน ทรงรู้แจ้งเห็นจริงในทุกข์และสภาวะของมนุษย์ ทรงสอนให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของชีวิตว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทุกสิ่งที่เราผูกพันอยู่ล้วนแต่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดังนั้นหากเราเข้าใจในความไม่เที่ยงนั้นได้ เราจะสามารถรับมือและการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างสงบและไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่า ทุกข์มีอยู่เพราะเราไม่รู้จักการปล่อยวาง ความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นจากการยึดติดการปรารถนาสิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปตามที่เราต้องการ หรือการไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะสร้างความทุกข์ให้กับเราอย่างต่อเนื่อง แต่หากเรารู้จักการปล่อยวาง และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไม่ยึดติด เราจะสามารถผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ แม้ในยามลำบาก พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงให้เห็นถึงการมีจิตใจที่มั่นคงและสงบ ทรงยิ้มแม้ในยามที่พระองค์ต้องเผชิญกับความท้าทายหรือความทุกข์ยาก พระพุทธเจ้าทรงมีความกรุณาและความเมตตาต่อทุกสรรพชีวิต ทรงรับรู้ถึงความทุกข์ของมนุษย์และสัตว์ แต่พระองค์ไม่ยอมให้ความทุกข์เข้ามาทำลายจิตใจของพระองค์ได้ การที่พระพุทธเจ้าทรงยิ้มแม้ในยามลำบากไม่ใช่การแสร้งทำหรือการไม่รู้สึกถึงความทุกข์ แต่เป็นการแสดงถึงการมีจิตใจที่แข็งแกร่งและมั่นคง แม้ภายในจะเต็มไปด้วยความสงสารและความห่วงใยต่อสรรพชีวิต แต่ภายนอกนั้นทรงแสดงให้เห็นถึงความสงบและความไม่ย่อท้อ นี่คือหลักธรรมของการมีสติและปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามี ในชีวิตจริงของเราแม้จะเป็นเรื่องยาก แต่เราสามารถเรียนรู้จากพระพุทธเจ้าในการสร้างจิตใจที่มั่นคง เมื่อเราถูกทดสอบหรือเผชิญกับอุปสรรค เราต้องหาวิธีที่จะไม่ให้ความยากลำบากเหล่านั้นทำให้เราหมดกำลังใจ หรือเสียสมาธิไปกับมัน การที่เรายอมรับว่าอุปสรรคและปัญหาคือส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นการเริ่มต้นที่จะไม่ยึดติดกับความทุกข์และสามารถเดินหน้าต่อไปได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจว่าทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่คงทนถาวร แต่เป็นเพียงช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ หากเราสามารถใช้สติปัญญาในการจัดการกับความทุกข์นั้นได้ เราจะพบว่าในที่สุดแล้ว เราจะพบว่าในที่สุดมันจะผ่านพ้นไป และเราจะเติบโตขึ้นจากมัน หนึ่งในหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือการฝึกสติการที่เราสามารถรักษาสติให้คงที่ในทุกสถานการณ์จะช่วยให้เราไม่สูญเสียการควบคุมตัวเอง สติจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ ไม่ตกอยู่ในความเครียดหรือความวิตกกังวลจนเกินไป เมื่อเรามีสติเราจะสามารถพิจารณาและหาวิธีแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราใช้ปัญญาการมองโลกและชีวิตซึ่งจะช่วยให้เราทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างถ่องแท้การใช้ปัญญาทำให้เราเห็นธรรมชาติของโลกและตามความเป็นจริงและเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความหลงไหลในสิ่งที่ไม่สมควร พระพุทธเจ้าเคยทรงพูดว่าผู้ที่สามารถยิ้มในยามลำบากคือผู้ที่สามารถยืนหยัดได้ซึ่งนั่นหมายถึงการมีความเข้มแข็งในใจไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายเพียงใดเราก็สามารถยิ้มได้เพราะเรารู้ว่าอุปสรรคเหล่านั้นเป็นเพียงบททดสอบที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นหากเรายอมรับมันได้และไม่ยึดติดกับมัน การที่พระพุทธเจ้าทรงยิ้มแม้ในยามลำบากยังสะท้อนถึงการที่พระองค์ทรงมีความสงบภายในซึ่งเป็นผลมาจากการฝึกฝนจิตใจอย่างหนักพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีและเจริญภาวนาอย่างต่อเนื่องจนสามารถบรรลุการตรัสรู้และเข้าใจธรรมชาติของการเกิดแก่เจ็บตายอย่างถ่องแท้การฝึกจิตใจให้มีความสงบและมั่นคงเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่รู้สึกอะไรเลยต่อความทุกข์แต่หมายความว่าเราต้องรู้จักการยอมรับความทุกข์และการเรียนรู้จากมันไม่ให้มันเข้ามาทำลายความสงบภายในของเราเมื่อเรารู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เราก็จะพบความสงบที่แท้จริง ในทุกๆวันเราทุกคนสามารถเรียนรู้จากพระพุทธเจ้าผู้ยิ้มแม้ในยามลำบากไม่ว่าจะเป็นการยิ้มรับกับอุปสรรคในชีวิตหรือการรักษาจิตใจให้สงบเมื่อเผชิญกับความเครียดและความวิตกกังวลสิ่งที่สำคัญคือการรักษาจิตใจให้มั่นคงและไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลงและความทุกข์ที่เกิดขึ้น